อี พี ห้า พาพี่น้องที่เคารพมาดูฐานบัวคว่ำบัวหงายครับ ฐานบัวคว่ำบัวหงายของหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนะพิมพ์ใหญ่ หูขีดองค์นี้เราจะเห็นว่ามีความสมบูรณ์มากเห็นไหมครับ เส้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยะไม่ได้ลากแบบ ตรง หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไม่ใช่นะพี่น้องครับจะมีลักษณะเป็นไง ลักษณะที่เป็นธรรมชาติของการแกะด้วยมือเห็นไหมครับการแกะแม่พิมพ์ด้วยมือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่ไม้บรรทัดวัดปุ๊บจะต้องตรงไม่ใช่เห็นไหมครับ มันจะมีลักษณะของความ หนาไม่เท่ากันลักษณะความสูงแอ่นลงมาเนี่ยฮะเส้นนะครับอันที่สองครับ บัวจะมีความคมแต่เม็ดบัวแต่ละเม็ดจะไม่เท่ากันนะฮะบัวคว่ำบัวหงายนะครับเจ็ดเม็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ บนเจ็ดล่างเจ็ดบัวหงายบัวคว่ำเห็นไหมครับจะมีความคมนะแต่ละเม็ดไม่เท่ากันนะพี่น้องครับเห็นไหมฮะแต่มีความคมเป็นลักษณะคล้ายบัวตูมนะฮะเกศบัวตูมนี่ฮะ งดงามมากเห็นไหมครับ ทุกอย่างเป็นเอกลักษณ์นะครับเราจะต้องจดจำให้ได้นะครับนี่ฮะบัวริมนี้เป็นลักษณะแบบนี้ริมนี้จดนี้นะฮะริมนี้แหลมนี้ตรงนี้ไม่จรดนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยระยะห่างนะครับช่องไฟจะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะแบบนี้องค์นี้เป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้อ่าลักษณะนี้ครับต้องจดจำให้ได้เรามาลงกล้องกัน สำคัญไหมสำคัญมากจดจำได้เป็นต่อนะครับ พระเครื่องไม่มีมั่วนะครับต้องเป็นต้องเข้าใจนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับลักษณะริมจะมีลักษณะเนี่ยเป็นคล้ายๆขอบซ้อนบัวซ้อนเห็นไหมครับ นี่ นี่งดงามมาก นี่ครับ มีมิติความคม นี่ครับ นี่ สุดจะบรรยายนะเนาะพี่น้องเนาะสุดจะบรรยายจริงๆเห็นไหมครับ นี่ฮะ ต้องจดจำให้ได้ให้ขึ้นตาขึ้นใจนะ ถึงบอกว่าการศึกษาพระเครื่องเนี่ยต้องหัวใจนำนะ นี่ครับ นี่คือฐานบัวคว่ำบัวหงาย